โอ้
Hier gehen sie dann raus und dann gehen sie wieder rein und dann geht's wieder nach oben. Guck, der kleinen Schanzen an da, Alter.
ดู สวย มันเห็นปะ มองอันมองกระโดดก็มี มีเล็กมีใหญ่ มีสูงมีต่ำว่าเฮาย่างอ้อมเพิ่น ดู ดอกบังหิมะ หิมะสูงขนาดไหน
ยังหนายังหนาเด้
เออ
Hier ist ein Geiger.
โอ้
Hallo.
Ja wo Geiger?
Weltmeister
Darf ich?
Mixed Staffelteam.
อืม
Weltmeister hier vom Weltmeister.
Oberstdorf. Oberstdorf. Schön. พูนหมองคนนั่งเบิง คนนั่งเชียร์อ๋อทั้งสองฝั่งเลยนู่นก็ใช่ อ๋อทางนี้ใช่หมดเลย โอ้อันนี้เป็นนั่งเชียร์ ซื้อบัตรเขามานั่งเชียร์ Hier auch. Oben kann man Bier trinken, guck mal. Doch.
Was?
Man kann Bier trinken oben.
Na,
Guck mal, die Leute, die sie sitzen da.
Im Restaurant, denke ich.
Mm. Keiner springt. Sie haben gesagt, morgen, ne?
Ja, heute Nachmittag höchstwahrscheinlich auch noch mal.
Heute Nachmittag. Wenn wir
Nur wann?
Hä?
Nachmittag weiß ich nicht. Die werden nicht im Dunkeln springen. Das glaube ich nicht. Die machen ja Training. Das ist ja kein.
Training nur. Ja.
Die haben ja Mittagspause und Essen und vielleicht auch schlafen oder was.
ซื้อบัตรเข้ามาจะเล่น
Ja.
เออ มันก็บ่คือจังเฮาย่างย่างให้ส้มอยู่ดีล่ะบ่ต้องย่างส้ม
เออเราก็ต้องเดินนะเนาะ ไม่เดินก็ไม่เห็น เสียงอะไร โอ้ เสียงน้ำอยู่ข้างล่าง ไม่ต้องดูหรอกมันเวียนหัว <laughs> น่ากลัว ว่าเดินชมก็ได้ยังไม่มีใครเล่น ยังไม่มีผู้ใดมากระโดด แต่วันนี้ก็เป็นแค่ซ้อม เราก็มาเดินชมวิว เสียงน้ำ <laughs> สงสัยตรงนี้มันเป็น อ๋ออันนี้เป็นภูเขาน่ะ เป็นภูเขาแล้วมันเป็นคลองน้ำไหลแน่เลย เขาก็เลยเฮ็ดเป็น แบบนี้ให้คนยืนได้เดินได้ โอ้นั่นไงนั่นไง นี่เด้นี่เด้ นี่ไง ว่าอยู่ว่าเสียงน้ำมาแต่ไสแต่ไส นี่ไง เดี๋ยวให้ดูเป็นคลองน้ำ
มีปลาไหมเนี่ย
คลองน้ำมาจากภูหลับภูเขาพุ่นน่ะ ภูเขาแล้วก็ลงมานี่ลงมานี่ อ๋อ เขาก็เลยสร้าง เอาเหล็กสร้างทำเป็น เฮ็ดเป็นไอ้ ให้คนไอ้ยืนเบิ้งไอ้เขาเล่นสกีได้ เข้าใจแล้ว โอ้ยข้างบนก็ดูได้ก็ยืนขึ้นไปยืนได้ โอ้ สวย
เดี๋ยวเรานั่งรถอันนี้ขึ้นไปบ่
ไหนล่ะ
นั่นน่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อนไซรถ
อันนั้นมันขุดอีหยัง
อ๋อ รถอันนั้นขึ้นไปข้างบน อ๋ออาจจะใช่
รถล่าง
อาจจะใช่เพราะว่าเรา ซื้อบัตรแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนมันขึ้นไปมันก็คือมีแตาสร้างขึ้นไปให้จังได
สร้างหยัง
สงสัยช่างไหม ผู้น่ะข้างบนน่ะ ทั้งกระเช้าทั้งเครื่องบิน บินผ่านกันอยู่ ดู Wir können nach oben fahren.
Ja.
อ้า
นี่หยัง
คือสูงแท้
นี่หยังอ่ะ
จ่ายว่าขี่ขึ้นไปแล้ว ฟ้าก็สูงแท้ น่ากลัว
นี่ล่ะ
แต่ว่าก็น่ากลัวอีหลีได้อสู เนาะเห็นว่า
นี่สิขี่ขึ้นไปยังวะเนี่ย
ขี่ไปชมวิว
โอ้
โอ้วิวข้างบนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิวข้างบนค่ะมามา
ย่างเอาดีกว่า
ย่างจังไดเบิ่งในบันไดจักขัน
โอ้เจ๊ลองย่างขึ้นเขาขี่ที่คุณลองย่างมาแล้วมันบันไดเป็นร้อยเป็นพัน
เนาะมันละเป็นสั้นๆขึ้นเนาะเป็นตาย้าน
เออเอาสั้นโคตร
<laughs> ดู เบียร์เราเฟน ไว้เขาว่าให้ย่าง มันเป็นลิฟต์น่ะ
สูงโพด
น่ากลัว
สูงโพด
<coughs> โอ้ วิวสวยงามมาก อย่าซุ่มซุ่ม
อันนี้ สูงข้าวโพดมาหอดนี่ก็ดีใจหลายเติบ นี่ขึ้นไปยัง
ไปชมวิวข้างบนไปขี่เครื่อง บินยังขี่ได้
Na los.
ขี่เครื่องบิน
เอ้า
Komm.
ไหนมันมาและบ่
บ่
Ist doch weggegangen vorhin.
มันมาอยู่ ต้องรอ
นี่น้องนิเกียคอม
มันไหนมาเหรอ
มาแล้ว
แต่เวลาลงเนี่ยเอา
ดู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 
แล้วเวลาลงอ่ะ
เอาเวลาลงก็ลงแบบนี้แหละตามมันนะ
Das sind deine Geister, immer meckern.
ไกลกะไกลกะ
อุ้ยไกลๆกันแล้ว
อ๋อ <laughs> มาแม่นเราว่า <laughs> ไกไกสาเว้าเรื่องผีนะ
แต่เวลาลงนั่นน่ะเบิ่งเนี่ย
อันไงมาแล้วน่ะ
คอมนี่ โอ้ยเวลาลง
โอ้มีคนลงมาอยู่ด้วยล่ะดอก
มาเนี่ยเรามันหัวซักลงมานั่น
โอ้ยแต่เพิ่นยังขี่ไรของขี่ไรกันล่ะป้าป้า เดี๋ยวก็มีคนยางออกมาเพราะว่าเพิ่นลงมาแล้ว เดี๋ยว ขณะนี้นกกระโดกรู้สึกว่ากลัว <laughs> เพราะว่ามันชันมากเหลือเกิน โอ้ยดอกคนขับมีพร้อมมีคนขับพร้อม
อ๋อเขาแบบว่าเขาก็พยายามแบบว่า
Komm jetzt her und kick dir doch
ไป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 
Hier, total.
โอเค <laughs> ผ้าอ่างผ้ากันยาน โอเค ไป
ดมยาดมยาอมยาหม่อง
Du brauchst du nicht mehr ankommen, Liebe.
<laughs> อีดาว่าแท้อีดาว่าโอ้ยดมยาดมดมยาหม่อง
Du warst auf Toilette. Hast du einen Tott gemacht, Toilette?